Decorate นะคะบ้านของเราเนี่ยให้เป็นโทนธีมของคริสต์มาสด้วยกันนะคะ กาแฟอะไรอย่างนี้เนาะเป็นเปิดเป็นร้านกาแฟแต่ว่า จะมา แกะของกันนะคะ มีของเยอะเลย ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับพิณ pinnypin กันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะพิณตั้งใจจะมาทำ vlog ช่วงคริสต์มาสกันนะคะ จริงๆเดือนนี้มันยังไม่ถึงเนาะ จริงๆเดือนนี้ก็คือเดือนพฤศจิ แล้วก็ไม่แน่ใจว่า vlog ของคริสต์มาสเราจะมีทั้งหมดกี่ episode เรื่องก็มีอยู่ว่ามันใกล้คริสต์มาสแล้วใช่ไหมทุกคน แล้วพิณก็แบบอินกับคริสต์มาสมาก แล้วก็เป็นคนที่ชอบที่แบบให้บรรยากาศหรือไวท์ที่บ้านแบบมีความแบบคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ย คือเราอ่ะไม่ใช่แบบเด็กต่างประเทศ เราไม่ได้อยู่ต่างประเทศก็จริง ไม่ได้อยู่ยุโรปหรือว่าแบบที่ฝั่งโซนนู้นก็จริง แต่เราก็แบบอยากแต่งบ้านให้มันมีความแบบได้กลิ่นอายแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยตั้งใจเกิดเป็นคลิปนี้ขึ้นมา decorate นะคะ บ้านของเราเนี่ยให้เป็นโทนธีมของคริสต์มาสด้วยกันนะคะ โอเค แล้วก็นี่คือสภาพบ้านในตอนนี้ก็ค่อนข้างรกนิดนึงนะคะ ปกติที่บ้านเราโซนนี้จะเป็นโซนที่แบบคุณพ่อเอาไว้ขายกาแฟอะไรอย่างนี้เนาะ เป็นเปิดเป็นร้านกาแฟ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมา decorate กัน ตอนนี้สิ่งที่เราเอาลงมาก็จะมีเตาผิงนะคะ ที่เอามาจากห้องนอน แล้วก็มีต้นคริสต์มาสจิ๋ว น้องคริสต์มาสจิ๋วคนนี้ที่มาจากแบบปีก่อนๆ ซึ่งแบบก่อนมากๆนะคะ แล้วเดี๋ยวนี่ตรงนี้ก็ยังรกอยู่ แล้วก็มีนี่ มีซ่อนๆเอาไว้ อันนี้ก็คือเป็นแบบว่าเป็นน้องคริสต์มาส เดี๋ยวจะเอามากรางนะ โชคดีของพิณมากเลยที่เหมือนหน้าหมู่บ้านอะแถวๆโซนนู้นมันจะมีร้านแบบ20 บาท ซึ่งเขามีของตกแต่งคริสต์มาสแบบน่ารักมากๆ เดี๋ยวพาไปดูกันนะคะทุกคน โอเค จริงๆเราจะเล่าให้ฟังว่าเหมือนเราอ่ะก็มีสั่งของมาจาก SHEIN บ้างแล้วนะคะทุกคน มีแบบแค่ 2-3 อย่าง มีแบบเทียนปลอม อันใหญ่ๆอันนึง แล้วก็มีที่เป็นพวงหรีดเอาไว้วางบนโต๊ะอะไรอย่างงี้เนาะ แล้วก็มีอะไรอีกสักอย่างหนึ่งอ่ะ นี่นะคะจะมาแกะของที่สั่งมาจาก SHEIN ถุงใหญ่เบ้อเร่อ ก็ ว้าว นี่ทุกคนเราสั่ง อันนี้มา มันเป็นแบบว่าไฟ กรอบ เดี๋ยวลองดูสิ เขาเป็นไฟปลอมอันใหญ่ๆว้าว นี่นะคะเอาไว้แบบ มาวางอุ๊ยเลอะนิดนึง ขูดออกได้อยู่นี่ทุกคนนี่ไงของคริสต์มาสอีกหนึ่งอุ๊ยจะวางได้ไหมเนี่ย วางได้ไหมเนี่ย อุ๊ย เดี๋ยวขอลองแกะนิดนึงนะคะ โอ้ยในรูปมันแบบว่า looking good มากเลยอะ น้องจะเป็นแบบอย่างเงี้ยทุกคนอุ้ยอันนี้มันคือไม้แบบของปลอมอะ ในรูปมันคือดูสวยมากเลยอะ แต่ว่าคือเห็นฝรั่งเขาจะเอามาแบบวางกับเทียนอะแต่ว่า อันนี้จะวางได้ไหมนะ ต้องลองแบบ ดัดๆหรอ เขาจะวางกับเทียนได้ไหมนะเทียนเราจะใหญ่ไปไหมนะ โอเคอยู่ๆก็คือกล้องดับไปเพราะว่าเมมเต็ม เหมือนมันจะไม่ได้เลยอะทุกคนเหมือนมันจะ <gasps> ได้แล้วได้แล้วเนี่ย feel อย่างเงี้ยแล้วก็ไปวางไว้บนโต๊ะน่าจะน่ารักอยู่นะคะ ฮัลโหลค่ะทุกคนวันนี้กลับมาเป็นอีกวันหนึ่งนะคะก็คือกลับมาถึงบ้านพ่อเราได้มีการตั้งต้นคริสต์มาสไปให้เรียบร้อยเนาะในส่วนของ ตัวที่เป็นเตาผิงก็คือมันจะมีพวกแบบของตกแต่งจากปีก่อนๆมีการแบบเอามาวางไว้บ้างบางส่วนเรียบร้อยแล้วนะคะ
โอเคกลับมาจากร้านขายของเมื่อกี้แล้วนะคะทั้งหมด120 บาทก็จะเป็นแบบอย่างนี้นะคะเป็นที่ห้อยซึ่งมันน่ารักมากเลยอะที่ตกเราคือชิ้นเนี้ยเป็นชิ้นที่ตกเราทำให้เราอยากไปซื้อที่แบบร้าน20 บาทเนี่ยทุกคนดูดิมันจะมีความแบบวิงวิงเห็นปะเป็นไส้ แล้วก็จะมาแบบใส่แขวนเอาไว้ตรงนี้น่ารักมาก นะคะ นี่ จะมา แกะของกันนะคะ ก็ เดี๋ยวมาดูอันนี้ก่อน นี่นะคะทุกคนวันนี้เรามาแวะสยามเพื่อซื้อของเพิ่มเติมเพราะว่าที่เราไปวันนั้นมันน้อยอยู่เนาะตามที่ทุกคนเห็นในคลิป ก็มาซื้อพวกที่ห้อยๆสีเงินเพิ่มแล้วก็มี อันนี้เป็นแบบที่วางอะไรอย่างเงี้ยแบบน่ารักน่ารักอันนี้ร้านไดโซะนะคะ ก็จะได้แบบความน่ารักแล้วก็ราคาดี นี่มีของเยอะเลย นี่ค่ะทุกคนเกือบจะเสร็จแล้วก็คือมีต้นไม้เรียบร้อยอย่างที่เราตั้งใจนี่มีน้องโบต่างๆแล้วก็ไปซื้อ element มาเพิ่มอีกเยอะเลยเป็นโทนแบบสีเงินเงินเนาะธีมเป็นแบบโทนแบบ เงินเงินสีแดงอะไรอย่างงี้เนาะแต่ว่าก็อาจจะมีแบบว่าหลุดเฉดบ้างของปีก่อนอะไรก็ว่าไปนะคะแล้วก็มีแบบของตกแต่งซื้อมาเพิ่มอันนี้ที่ไปซื้อจากไดโซะนะคะก็จะมาวางแต่งแบบนี้เลยแล้วก็นี่มีแก้วอันนี้เดี๋ยวอาจจะมีดอกไม้มาวางมาใส่อะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็มีอันนี้ที่ซื้อจากชีอินนะคะแล้วก็ถุงเท้าที่มาจากไดโซะนะคะ นี่โต๊ะนี้ก็จะเป็นอย่างนี้คือตอนนี้มันจะเหลือผ้าที่คลุมแบบว่าข้างใต้ต้นคริสต์มาสอันนี้นะคะแล้วก็สำหรับตรงที่เป็นเตาผิงก็คือเหมือนมีของมาวางแล้วก็มีแบบผ้าผืนใหญ่ๆที่คิดเอาไว้ว่าอยากจะซื้อแบบมาวางในซุ้มตรงนี้เนาะ ก็เกือบเสร็จแล้วแหละเป็นรูปเป็นร่างขึ้นเยอะเลยอีกนิดเดียวเท่านั้นค่ะทุกคน โอเคและคราวที่แล้วเราไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดูนะคะว่ามุมคริสต์มาสของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพรมมาแล้วแล้วก็มีแบบผ้าปูของตรงโต๊ะเล็กๆด้วยนะคะแต่ทุกคนอาจจะเห็นไปในคลิปแต่งหน้าแล้วก็คลิป New Year Gift เรียบร้อยแล้วเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะมุมคริสต์มาสของเราแต่เดี๋ยวอีกไม่นานอาจจะแกะออกแล้วบ๊ายบาย